มาถึงช่วงนี้ครับ รามา Check Case นะฮะวันนี้ก็มีเคสที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับอาจารย์
ครับ วันนี้เอาใจผู้สูงอายุนะครับก็ไปดูผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเจ็บป่วยด้วยเรื่องของโรคบางโรคนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่มีคนดูแลที่บ้าน
ครับ
นะครับก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นตัวเลือกอีกอันนึงคือบ้านพักคนชรา
ครับ
วันนี้เราพาไปดูบ้านพักคนชรานะครับที่ได้รับรางวัลศูนย์ดูแลผู้สูงอายุต้นแบบ
โอ้ ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากบ้านพักคนชราที่เราเคยไปเห็น
โอ้
ถ้าเราจินตนาการเนี่ยโอ้บ้านพักคนชราเหรอก็มีห้องนะฮะแล้วก็ไม่มีผู้ดูแลบ้างมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะมีการดูแลอย่างดีแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับ
บ้านพักคนชรา หลายคนได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกหดหู่ แต่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าบ้านพักคนชรามีมากขึ้น และเปลี่ยนเป็นครบวงจรมากขึ้นด้วย อย่างเช่นที่สถานบำบัดฟื้นฟูเอเชียเฮลท์แคร์ ซึ่งเป็นทั้งบ้านพักคนชรา และสถานบำบัดฟื้นฟูสุขภาพไปพร้อมๆกัน
ถ้าเป็นคนยุคสมัยก่อน การที่นำพ่อแม่มาไว้ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ จะถูกมองว่าเอาพ่อแม่มาทิ้ง ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหามากทางด้านจิตใจ ยุคนี้จะเป็นยุคสังคมของคนคนเมืองนะคะ แล้วก็ความคิดจะแตกต่างกันกับยุคก่อนๆ ปัญหาในเรื่องของไม่มีคนดูแลเนื่องจากลูกๆต้องทำงาน สอง เป็นการดูแลที่ค่อนข้างยาก อย่างเช่นคนไข้ที่จะต้องเจาะคอ หรือว่าให้อาหารทางสายยาง ตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในการดูแลนะคะ
สถานบำบัดฟื้นฟูเอเชียเฮลท์แคร์คือบ้านพักคนชรา และสถานฟื้นฟูสุขภาพ ที่ได้รับรางวัลศูนย์ดูแลผู้สูงอายุต้นแบบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงทำให้ทีมงาน Check Case ขอลงพื้นที่ เพราะอยากทราบว่าบ้านพักคนชราต้นแบบที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีเป็นเช่นไร สิ่งแรกที่ทำให้เรารู้สึกดีในการมาบ้านพักคนชรานั้นคือ บรรยากาศที่เงียบสงบ สะอาด รวมถึงรถพยาบาลฉุกเฉินที่จอดอยู่ ซึ่งทำให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินตลอดเวลาด้วย เมื่อเข้ามาด้านใน เราก็ไปยังห้องคลินิกกายภาพบำบัด ซึ่งก็พบผู้สูงอายุบางส่วนกำลังเตรียมรับประทานอาหาร หลังจากที่ทำกิจกรรมระบายสีเสร็จไป พอเห็นการรับประทานอาหารของผู้สูงอายุ ทีมงานจึงขอไปดูห้องครัวในการประกอบอาหาร และวิธีการกำหนดเมนูในแต่ละมื้อของผู้สูงอายุที่นี่
อาหารผู้สูงอายุของเราที่นี่เราจะกำหนด ให้เป็นอาหารประเภทผักแล้วเนื้อปลาเป็นหลักเพื่อสะดวกในการที่จะย่อยแล้วก็ขับถ่ายได้สะดวก เพราะการขับถ่ายเนี่ยจะเป็นปัญหาของผู้สูงอายุอย่างมาก เราก็จะดูว่าคนไหนที่เป็นเบาหวานเราก็จะไม่ไม่ให้ทานของหวานนะคะกำหนดอาหารเฉพาะโรคด้วย ต่อไปก็จะเป็นอาหารประเภทอาหารเหลวที่จะต้องให้ทางสายยางนะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เราจะต้องทำตามสูตรของคนไข้แต่ละคนที่ได้รับมาจากทางโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งสูตรอาหารของเราเนี่ยเราจะทำแล้วก็ขึ้นบอร์ดไว้เลยว่า จะต้องมี ส่วนผสมอย่างไรบ้าง
นอกจากการเลือกเมนูอาหารให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุแต่ละท่านแล้ว ก็ต้องให้ความสำคัญกับวัตถุดิบที่จะนำมาประกอบอาหารด้วย อย่างเช่น ผักสดที่ต้องปลอดสารพิษ และซื้อจากแหล่งที่มีคุณภาพ อย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ต หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ ผู้สูงอายุก็แยกย้ายกันกลับห้องพัก ซึ่งห้องพักก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บุตรหลานเลือกที่จะให้ผู้สูงอายุอยู่ที่นี่หรือไม่
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องขนาดสองเตียงนะคะ ก็ภายในห้องพักก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก อย่างเช่นเตียงผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นเตียงมาตรฐานในโรงพยาบาลนะคะ บริเวณหัวเตียงก็จะมีออดสำหรับกดเวลาต้องมีความต้องการ ขอความช่วยเหลือนะคะ ก็จะกดออดนี้ค่ะ ในบริเวณห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ จะเป็นราวจับในห้องน้ำ แล้วแผ่นกันลื่น
นอกเหนือจากห้องพักและความเป็นอยู่พื้นฐานแล้ว การอำนวยความสะดวกเสริมสำหรับผู้ป่วยติดเตียงบางท่านก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ที่นี่จึงเลือกที่จะใช้ลิฟต์เสริมในการขนย้ายผู้ป่วย ซึ่งลิฟต์นั้นก็จะเป็นลิฟต์แบบโปร่งแสงที่จะทำให้ทั้งผู้ดูแลชั้นบนและชั้นล่าง เห็นว่าผู้ป่วยปลอดภัยหรือไม่ และเป็นการง่ายที่จะนำผู้ป่วยลงมาพบปะทำกิจกรรมเข้าสังคม หรือกายภาพร่างกายที่ห้องกายภาพบำบัดชั้นล่าง รวมกับผู้สูงอายุท่านอื่นด้วย
การทำกายภาพบำบัดที่นี่นะคะก็จะแบ่งเป็นสอง part ก็คือ part ที่เป็นคนไข้นอนติดเตียงนะคะก็จะทำ ภาคเช้าก็จะเริ่ม แปดโมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะส่วนคนไข้ที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ที่ต้องทำกายภาพแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ห้องเนี่ยจะเป็นลงมาตอนบ่ายค่ะ อย่างเช่นคุณแม่มาลัยนะคะคุณแม่มาลัยเนี่ยเป็นโรคเข่าเสื่อมนะคะตอนนี้ก็จะใช้การดัดข้อต่อของข้อเข่านะคะเพราะว่า การมีการจำกัดการเคลื่อนไหวค่ะแล้วตอนนี้คุณแม่มาลัยนะคะก็มีการจำกัดเรื่องการเดินค่ะขั้นตอนนี้จะเป็นการฝึกเดินนะคะค่ะ
ซึ่งผู้ที่จะมาเป็นนักกายภาพบำบัดจะต้องมีใบรับรองผ่านหลักสูตรตามมาตรฐานรวมถึงผู้ที่จะมาเป็นผู้ดูแลจะต้องผ่านหลักสูตรการอบรมการดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่รองรับโดยกระทรวงศึกษาธิการเช่นกัน ความเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุต้นแบบของที่นี่ทำให้เราลบภาพลักษณ์และมาตรฐานที่ไม่ดีของบ้านพักคนชราไปได้อย่างสิ้นเชิง คุณยายเก่งเก่งเซ็งแซ่อื้ออายุ แปดสิบหก ปีหรือที่ผู้ดูแลเรียกว่าอาม่าเก่ง อาม่าเก่งอยู่ที่นี่ได้สิบเดือนแล้วในตอนแรกผู้ดูแลก็บอกว่าญาติกะว่าจะให้อยู่เพียง สองถึงสาม เดือนเพื่อรักษาอาการป่วย เพราะที่บ้านอาม่าดูแลกันไม่เป็น แต่เพราะอาม่าอยู่ที่นี่แล้วสุขภาพดีขึ้นรวมถึงการดูแลที่ดี ญาติจึงอยากให้อยู่ต่อเนื่องจากที่บ้านไม่มีคนดูแลต้องออกไปทำงานกันหมด
อาม่ากำลังหกล้มเดี๋ยวขาเดินไม่ได้ เดินไม่ได้นั่งไม่ได้ต้องนอนกินสองเดือนกว่าแล้วก็น้องตาพายรับมาต้องอยู่นี่ อยู่นี่สิบเดือนแล้ว ก็มีหลานเขาทำงานเขาก็ดื้อๆแล้วคนหนึ่งยี่สามสิบสองคนแต่งงานไปปีหนึ่งแล้ว หลังผู้ชายก็ยีบเด็กไปทำงานข้างนอกเวลาเขากลับมามึงมึงสองทุ่มสามทุ่มกลับมาบ้านของของเราแต่บ้านเก่าๆแต่อยู่ไร่ข้างบ้านมีคนแยะๆแต่เราอาศัยเขาไล่แต่เราเกรงใจ อยู่ทุกวันจะอาศัยเขาก็เกรงใจอย่างนี้ แล้วน้องก็บอกมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าได้กินอะไรสบาย เลยเลยเชื่อเขาต้องมาอยู่ดีทุกอย่างเลย อย่างอื่นดีทุกอย่างกับข้าวอะไรก็ดีทุกอย่าง อืมเวลาดูทีวีอะไรนอนไม่หลับก็หาอะไรกิน นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ฟังฟังก็คุยกัน เตียงนั่งสิบห้าเตียงนะหลังผู้หญิงก็มาทุกเดือนหนึ่งสองครั้งเอาตังค์นิดหน่อยมาให้ใช้ แต่ส่งมากที่น้องชายออกสองหมื่นกว่าก็ออกทุกเดือนนี้สองหมื่นกว่า ความจริงก็อยากจะอยู่ที่บ้านแต่ตามเนื้อผ้าแต่ในนี้น้องชายบอกอยู่ตรงนี้ไม่ต้องให้ว่าห่วงการกินเนี่ยเดี๋ยวออกมาด้วยหกล้มเอะยิ่งหนักกว่าเก่า
ถึงจะสุขสบายหรือมีบุตรหลานมาเยี่ยมบ่อยแค่ไหนแต่ในใจลึกๆของอาม่าเก่งก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านของตนเอง ถึงแม้รู้ว่าบุตรหลานหวังดีอยากให้อาม่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นบุตรหลานจึงควรคิดให้ถี่ถ้วนและคิดถึงผู้สูงอายุเป็นหลักว่าลึกๆแล้วท่านต้องการสิ่งใด มีอะไรที่เราทำเพื่อท่านได้และทำอย่างเต็มที่หรือยังเพื่อให้ครอบครัวยังคงเป็นครอบครัวอย่างที่เคยผ่านมาเสมอไป
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของ
ครับ อือฮึ
Check Case ในวันนี้ที่พาไปดูบ้านพักคนชรา
ครับ
ในยุคนี้ เพราะจริงๆในยุคผมเองเนี่ยอาจารย์เวลาพูดถึงบ้านพักคนชรามาเราก็จะมีทัศนคติว่าโอ้โหจะต้องเป็นที่ที่ผู้สูงวัยเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะคิดถึงบ้านแน่เลยแบบนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มีการดูแลยิ่งขึ้น
อือฮึ ครับอือฮึ อือฮึ
ซึ่งพอเวลามาทำรายการนี่ผมก็เล็งเห็นนะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยผู้สูงวัยต้องได้รับการดูแลที่ค่อนข้างใกล้ชิดนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่อาม่าเก่งเก็กเสงใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับอือฮึ ครับอือฮึ
อาม่าบอกว่าจริงๆแล้วในกรณีถ้าอยู่บ้านเองคนเดียวลื่นหกล้มไปหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆภายในบ้านนี้ไม่มีใครรู้นะ
ใช่ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อญาติต้องไปทำงานนะครับบางทีออกไปตั้งแต่เช้ามืดนะครับกลับมาก็ดึกแล้วผู้สูงอายุก็อยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับก็อาจจะมีความลำบาก
ครับ อืม ครับ อืม
คือถ้าเกิดว่าเอ่อพอจะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยเขาก็คงไม่อยากไปหรอกแต่บางครั้งเนี่ยด้วยวัยที่ถดถอยลงก็จะทำให้การช่วยเหลือตัวเองเนี่ยได้ลดน้อยลงก็จะต้องเอ่อมีคนมาดูแลอะฮะบางครั้งการจ้างคนมาดูแลหรือสถานที่อะอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะฮะก็อาจจะต้องเอ่อเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับบ้านพักคนชรานะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเอ่อก็ฝากไว้แค่นั้นเองนะครับก็มีหลายที่สามารถเอ่อ หาข้อมูลได้นะครับอือฮึ
ครับ แหมเพราะว่าตอนนี้บ้านเรานี่ก็เดินทางก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหลายครั้งเองเมื่อช่วงปีที่แล้วผมจำได้ว่ายังพูดอยู่ว่าเรากำลังจะก้าวข้ามเข้าไปขาเนี่ยก้าวเข้าไปข้างนึงแล้วเข้าสังคมผู้สูงวัยแต่ผมว่าวันนี้น่าจะเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับอือฮึ ครับอือฮึ <chuckles> ครับ <chuckles> ก็ตามเอ่อตัวเลขสถิติของประเทศเราเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งก่อนถ้าผมจำไม่ผิดก็อีกประมาณสักห้าปีอะนะครับใช่ครับ
ครับ อืมครับ ห้าปีนะฮะอันนั้นเต็มตัวแน่นอนเป็นสังคมผู้สูงวัยนะฮะ
ใช่ครับหมายถึงว่า ปกติเขาก็จะมีว่าถ้าเป็นสังคมผู้สูงวัยเนี่ยสัดส่วนของผู้สูงวัยต่อประชากรทั้งหมดเนี่ยเป็นเอ่อร้อยละเท่าไรนะครับอ่าตอนนี้เรายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าอีกไม่นานเพราะว่าของประเทศของเราเนี่ยคนก็เริ่มอายุยืนมากขึ้นนะครับผู้สูงวัยก็จะมากขึ้นดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวกันไว้ก่อนว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ผู้สูงวัยเนี่ยพอเขาเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยสมรรถภาพเขาจะถดถอยลงไป
อืมครับ
นะครับ เราก็ต้องปรับบ้านเพื่อจะให้เขาอยู่ได้อ่าแต่ว่าในกรณีที่เขาอยู่ไม่ได้ไม่มีคนดูแลย่าก็ต้องไปทำงานก็อาจจะมองหาตัวเลือกว่าจะทำยังไงจะให้คนมาดูแลที่บ้านหรือว่าจะให้เขาเอ่อไปอยู่ในสถานที่ที่เขาอ่าดูแลได้สะดวกนะครับดังนั้นต้องตัดสินใจกันในครอบครัวด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับนี่ก็คือรามา Check Case วันนี้นะครับ คุณผู้ชมฮะเวลาของเราในชั่วโมงแรกนะครับหมดลงแล้วต้องพาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติช่วงหน้ากลับมาวันนี้ลัดคิวหมอพิเศษกว่าเคยนะครับเราจะไปเปิดเวทีพบหมอรามา On Stage นะฮะที่งานมติชน Healthcare สองพันสิบหก นะครับสร้างสุขผู้สูงวัยก็ยกช่วงลัดคิวหมอไปพูดคุยกับหัวข้อห้าโรคเสี่ยงกับวัยสูงอายุนะครับวันนี้ก็จะมีอาจารย์แพทย์หญิงอรพิชยาไกรฤทธิ์นะครับจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีหรือว่าอาจารย์หมอพิษขวัญใจผู้สูงวัยนะครับไปตอบคำถามให้ก็ได้คุณแน่นยศภักดิ์เวชสวรรค์นะครับมาเป็นพิธีกรบนเวทีด้วยบรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันหลังเคารพธงชาติแต่ว่าตอนนี้หมดหน้าที่ของผมในหนึ่งชั่วโมงแรกแล้วนะครับลาอาจารย์หมอและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ